สวัสดีค่ะ CoachSim อินเตอร์ค่ะ วันนี้โค้ชซิมก็จะมาพาทุกคนไปตัดต่อรูปภาพสวยๆ จากแอป ibPaint นะคะ แอป ibPaint ก็คือแอปนี้นะคะ เมื่อเปิดแอปเข้ามาเราก็จะเห็นหน้าตาเป็นแบบนี้ ให้ทุกคนแตะเข้าไปตรงที่แกลเลอรี่ของฉันนะคะ แตะเข้าไปค่ะ เสร็จแล้วแตะที่เครื่องหมายบวกด้านซ้ายมือนะคะ เครื่องหมายบวกจะอยู่ซ้ายมือ แตะเข้าไปค่ะ แล้วไปเลือกขนาดนะคะ วันนี้เราจะทำขนาด 4:5 ก็คือ 1040 คูณ 1300 พิกเซลนั่นเอง เมื่อพิมพ์เสร็จแล้วเราก็แตะคำว่าโอเคค่ะ แล้วเราก็จะได้ขนาดขึ้นมา แล้วให้เราทำการย่อนะคะ ใช้มือสองข้างย่อบีบเข้าไปนะคะ เสร็จแล้วเราแตะที่ layer ให้เราแตะที่ layer นะคะ ตรงนี้เราจะเรียกว่า layer ส่วนตรงนี้เราจะเรียกว่าเครื่องมือ ส่วนตรงนี้เราจะเรียกว่าเครื่องมือนะคะ เมื่อเราได้แล้วเราก็แตะที่ layer ค่ะ เสร็จแล้วเราก็แตะที่กล้องถ่ายรูปนะคะ ตรงนี้เพื่อนำรูปภาพเข้ามา แตะเข้าไป เราก็ไปนำรูปภาพที่เราได้ die-cut ไว้แล้ว นั่นก็คือรูปภาพของหุ่นนั่นเองนะคะ วันนี้เราจะมาทำหุ่น เราก็แตะเข้าไปหุ่นที่เราได้ตัดต่อไว้แล้วนะคะ วันนี้จะใช้หุ่นนี้นะคะ หุ่นเราก็ทำการขยายโดยการขยายมือขึ้นไปนะคะ แล้วก็แตะที่เครื่องหมายถูก แล้วก็แตะคำว่ายกเลิกนะคะ ยกเลิกค่ะ แล้วได้แล้วเราก็แตะที่กล้องอีกครั้งหนึ่งเพื่อนำรูปภาพเราเข้ามา เราก็แตะที่แกลเลอรี่ของฉัน เราก็ไปดูรูปภาพนะคะ วันนี้โค้ชซิมก็จะใช้ภาพนี้เป็นหุ่น เมื่อเราได้แล้วเราก็ขยายตัวเราให้เท่ากับหุ่นนะคะ ส่วนหัวแต่ส่วนอื่นไม่สำคัญนะคะ เราก็ขยายไปเสร็จแล้วก็แตะที่เครื่องหมายถูกค่ะ ยกเลิกค่ะ เสร็จแล้วเรามาแตะที่แปรงเครื่องมือนะคะ ตรงนี้เราแตะเข้าไปนะคะ เพื่อที่จะนำยางลบเข้ามาทำการลบนะคะ ยางลบก็คือตรงนี้ แตะยางลบนะคะ แตะเข้าไปค่ะ เสร็จแล้วเราก็มาทำการลบ ตรงนี้คือขนาดของยางลบนะคะ จะเล็กจะใหญ่อยู่ที่ตรงนี้เราก็ขยายไปแล้วก็ทำการลบค่ะ เราลบตัวเราออกนะคะ จะเอาแต่หัวไว้เพื่อที่จะไปใส่กับหุ่นของเสื้อสูท เมื่อลบเข้าไปตรงนี้แล้วเราก็ลบเบาๆนะคะ ลบเบาๆแล้วก็ทำการย่อหัวแปรงหัวยางลบขึ้นลงแล้วก็ขยายรูปภาพขึ้นแล้วก็ทำการลบนะคะ ลบเบาๆค่ะ ต้องทำเบาๆแล้วจะได้ความละเอียดอ่อนนะคะ ลบไปนะคะ ลบเบาๆเราก็ค่อยๆลบไป ลบไปค่ะ ถ้าเราจะเอาสีผิวของหุ่นเลยเราก็ลบขึ้นไปสูงๆนะคะ ลบไปเรื่อยๆค่ะ เมื่อเราไม่เห็นชัดเราก็ทำการซูมขึ้นมานะคะซูมขึ้นมาแล้วก็ลบไปค่ะ ลบจนถึงคอเรานั่นแหละ ลบเข้าไปค่ะลบเบาๆ เสร็จแล้ว เราก็บีบลบกลับมานะคะแล้วเราไปลบที่ผมของเราที่ไม่สวยนะคะ ลบผมที่ไม่เป็นตรงเราก็ลบออกนะคะตรงไหนที่เราไม่เอาเราก็ลบออก ลบออกค่ะ ตรงนี้ด้วยเนาะ เราจะทำให้ตรงผมเท่าๆกันนะคะ ซูมเข้าไปค่ะก็ ลบนิดนึง แค่นี้เราก็ได้แล้วนะคะ ตรงไหนเราไม่เอาเราก็สามารถลบได้ เรียบร้อยทีนี้เรามาดูนะคะว่า ส่วนบนตรงนี้นะคะจะเป็นที่โผล่มาคือหัวของหุ่นนะคะหัวของหุ่น เราก็จะไปทำการลบโดยเข้าไปที่ layer นะคะ เสร็จแล้วไปแตะที่หุ่นปุ๊บ เสร็จแล้วนะคะเราก็ไปแตะที่ layer ของหุ่นแล้วก็แตะขึ้นมาเราก็ขยายซูมขึ้นมานะคะเราจะไปลบส่วนบนออกนะคะ เราก็ทำการลบเลย นะคะจะลบของหุ่นออก ส่วนที่มันล้นขึ้นไปอะค่ะเราก็ลบออกนะคะแล้วก็ลบเบาๆ เห็นไหมคะแค่นี้เราก็ได้แล้ว แล้วก็แตะที่หัวเราทีนึงแล้วก็ไปที่ลูกศรสี่ทิศนะคะแล้วก็ทำการขยับนิดหน่อย อาจจะ แล้วก็ แตะที่สี่ทิศนะคะเพื่อการทำการขยับให้ลงพอดีคอเลยนะคะ เราได้แล้วเราก็แตะที่เครื่องหมายถูก แล้วก็ไปทำการลบ ที่ล้นออกมาคือผมของหุ่นเราก็ไปแตะที่หุ่นอีกครั้งหนึ่งเราก็ลบค่ะ ด้านบนเห็นไหมคะ ไม่ใช่หัวเราเนาะ เราก็ลบไปค่ะ ตรงไหนที่มันล้นออกมาเราก็ ลบไป นะคะเสร็จแล้วนะคะเห็นไหมคะแค่นี้เราก็ได้รูปภาพที่ใส่สูทแล้วต่อไปเราจะมาทำสีให้คล้ายคลึงกับหน้าเราก็ไปแตะที่เครื่องมือนะคะตรงนี้ แตะที่เครื่องมือปุ๊บแล้วไปแตะที่คำว่าฟิลเตอร์นะคะหรือ FX นี่นะคะ แตะเข้าไปค่ะ แล้วไปแตะที่คำว่าปรับสี แตะปรับสีนะคะ ปรับสีเสร็จแล้วเราก็แตะคำว่าความสว่างและ คอนทราสต์นี่นะคะ เราก็ปรับเข้าไปค่ะ เราปรับตรงนี้ นี่อยู่นี่เนาะ แล้วก็ปรับ drop ไปนะคะ ได้สีของ หุ่นแล้วนะคะ ทีนี้เราไปแตะที่ layer หัวเรานะคะ แล้วมาปรับอีกครั้งหนึ่ง ปรับหัวเรานะคะ แล้วก็สว่างขึ้นค่ะ โอเคนะคะ โอเค แล้วแค่นี้เราก็ได้แล้วนะคะ แล้วก็แตะเครื่องหมายถูก กากบาทค่ะ เสร็จแล้วนะคะ แค่นี้เอง เราก็ได้รูปเราที่ใส่สูทแบบเนียนกริบเลยนะคะ ลองขยายขึ้นมาดูนะคะว่ามีตำหนิติเตียนตรงไหน เห็นไหมคะ เนียนมาก เห็นไหมคะ นี่เราก็ได้แล้ว ได้รูปภาพของเราที่ใส่สูทแบบไม่ต้องไปหาซื้อสูทอีกเลย นะคะ แค่นี้ก็เสร็จเรียบร้อยค่ะ เราก็ทำการเซฟนะคะ เซฟเราก็ไปตรงนี้ แตะค่ะ บันทึกเป็น PNG นะคะ บันทึกเป็น PNG บันทึกค่ะ เสร็จแล้วก็แตะอีกครั้งหนึ่งกลับไปที่แกลเลอรี่ของฉัน เราก็ออกไปที่แกลเลอรี่ของฉันนะคะ ทีนี้เราก็ไปดูว่าเราจะได้รูปภาพนั้นไหม ไปที่แกลเลอรี่นะคะ เห็นไหมคะ นี่เรียบร้อย รูปภาพรูปนี้ก็จะมาอยู่ในแกลเลอรี่ของเราแล้วเราก็สามารถนำไป die cut แล้วไปทำโปรไฟล์ที่สวยๆ งามๆได้แล้วนะคะ โอเคค่ะ การตัดต่อภาพแบบขั้นเทพก็จบแค่นี้นะคะ คลิปนี้ถ้าใครดูแล้ว รู้สึกว่ามีประโยชน์ก็ช่วยกันกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามไว้นะคะ แล้วโค้ชซิมจะมีคลิปดีๆแบบนี้มาแนะนำให้กับทุกท่านอีกนะคะ คลิปนี้ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้ค่ะ สวัสดีค่ะ